สวัสดีค่ะ ที่นี่โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ตำบลหนองแวง อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต สาม ค่ะ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีโรงเรียนบ้านศรีอรุณเข้ามาเรียนรวม
มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน
มีคณะครูและบุคลากรจำนวน สิบแปด คน โดยมีนายภาคิน ปัจจวงศ์ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
สวัสดีครับ ผมนายภาคินปัจจวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูงเป็นโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศรุ่นที่สี่ห้องแลบสอนอาชีพ คือโรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูงเนี่ยเรามีรูปแบบในการบริหารจัดการโรงเรียนเนี่ยด้วย เบสของเรานะครับ เรียกว่า สาม เอส โมเดล S ตัวที่หนึ่งของเราก็คือเซลล์ก็คือร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน ซื้อมาขายไปกำไรปันผล โดยมีนักเรียนเป็นผู้ดำเนินการในส่วนของสหกรณ์โรงเรียน มีครูเป็นที่ปรึกษาให้ นักเรียนแต่ละคนจะมีเวรประจำวัน ในการที่จะเป็นเหมือนพ่อค้า เหมือนแม่ค้า เหมือนนักบัญชี เสร็จเสร็จสับปุ๊บในแต่ละวันเนี่ยจะมีการนับเงินรวม ฝึกทักษะกระบวนการคิดให้กับผู้เรียนนะครับ กระบวนการนี้นะครับ ส่วนที่สองก็คือส่วนของ support ก็คือการส่งเสริม ส่งเสริมทางด้านสวัสดิการ ด้านส่งเสริมภายนอก ส่งเสริมจากภายใน สวัสดิการก็เช่นเวลานักเรียนป่วยไม่สบายหรือผู้ปกครองญาติเสียชีวิต เราก็จะนำในส่วนของน้ำน้ำดื่มนะครับที่เราขายที่สหกรณ์เนี่ยในส่วนหนึ่งนะครับเอาไปเป็นสวัสดิการไปเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนสมาชิกในในบ้านนั้นนะครับในในในครอบครัวนั้นนะครับ ส่วนการส่งเสริมจากภายในก็คือโรงเรียนเราจะมีฐานการเรียนรู้ เช่น โต๊ะผักปลอดสารพิษ ปุ๋ยหมักจากใบไม้ไม่ขับกรองธนาคารขยะ หรือแม้กระทั่งพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มที่นักเรียนอยู่ตามฐานต่างๆ ตามกลุ่มต่างๆ คละชั้นกัน ก็จะมีกระบวนการสร้างสร้างผลผลิตออกมา ผลผลิตที่ได้นั้นก็จะเอามาฝากขายที่สหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน ต้นทุนก็คืนไปให้กับ ผู้ที่ดำเนินการแต่ละฐานแล้วก็กำไรบางส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เข้ากับสหกรณ์ นะครับ
สหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน
ฝึกทักษะการขายสร้างรายได้ มีกำไรปันผลนั้นให้เห็น
ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์
ท่องโลกกว้างในห้องนี้ ค้นให้ดี มีความรู้
ธนาคารขยะ
ทิ้งขยะให้ถูกที่ แยกให้ดี ต้องลงถัง
กลุ่มปศุสัตว์
วัวควายแหล่งเรียนรู้ มีให้ดูไว้ศึกษา เพิ่มเติมนอกตำรา รู้คุณค่าความพอเพียง
ปุ๋ยหมักใบไม้แบบไม่กลับกอง
ปุ๋ยหมักจากใบไม้นำมาใส่ผักงามตา
พืชสมุนไพรผักสวนครัว
สมุนไพร ผักสวนครัว พืชริมรั้วเราดูแล
โต๊ะผักปลอดสารพิษ
ใช้ของเก่าที่มีอยู่นำมาสู่โต๊ะปลูกผัก
สวนกล้วยพอเพียง
ต้นกล้วยใหญ่ สดใส ใบสีเขียว ได้เก็บเกี่ยว ตัดขายรายได้เสริม
การแปรรูปอาหาร
น้ำสมุนไพร ตะไคร้ ใบเตยกล้วย ร่วมกันช่วยแปรรูปเป็นอาหาร
และโรงเรียนธนาคาร
มันเก็บออม เงินตรานำมาฝาก มีเงินมาก หลักล้าน อย่างที่เห็น
นะครับส่วนการส่งเสริมจาก ภายนอกก็คือผู้ปกครองนักเรียนหรือว่าร้านค้านำสินค้ามาฝากขาย ให้กับสหกรณ์โรงเรียนได้ นะครับโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินการในแต่ละฐาน ส่วนที่สามก็คือ S ก็คือ Save นักเรียนทุกคนจะมีการออม นะครับนักเรียนทุกคนจะมีการออมจะมีบัญชีธนาคารทุกคนเช่นเงินฝากประจำวันก็จะฝากไว้ทุกวัน นะครับในส่วนของสหกรณ์เนี่ยเวลาเราขายได้ในแต่ละวันเนี่ยก็จะนับเงินนับเงินรวบรวมไว้แล้วก็ไปฝากไว้ที่ธนาคารซึ่งโรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูงเราเนี่ยมีธนาคาร มีโรงเรียนเป็นโรงเรียนธนาคารที่ มีคอนแทคกับทางด้านธกสอยู่แล้วนะครับ ก็จะดำเนินการด้วยรูปแบบ ด้วยความชัดเจน นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมบูรณ์แก้วชัย ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง เป็นคุณครูที่รับผิดชอบโครงการโรงเรียนธนาคาร โรงเรียนธนาคาร โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูงเปิด ทำการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ มีการรับฝาก ออมทรัพย์จากนักเรียน และก็บุคลากรทางการศึกษาที่อยู่ภายในโรงเรียนนะคะ รวมไปถึงกองทุนต่างๆที่เปิด มาเปิดบัญชีกับโรงเรียนธนาคาร อันได้แก่ กองทุนขยะ กองทุน เกษตร กองทุนกีฬา กองทุนวงดนตรีโปงลาง และกองทุนสหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ในการดำเนินงานแต่ละวันจะมีคณะกรรมการดำเนินงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ จะนำยอดขาย มาฝากไว้กับโรงเรียนธนาคาร ขั้นตอนและวิธีการทั้งหมดเป็นการฝึกให้นักเรียน ได้รู้จัก กระบวนการหรือขั้นตอนการออมที่ออมไว้กับโรงเรียนธนาคาร และนักเรียนจะมีทักษะการเรียนรู้ระบบของสหกรณ์ และได้ลงมือปฏิบัติจริง และซื้อมาขายไปกำไรปันผล